ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com นะครับวันนี้ใครก็ตามที่ติดตามสถิติการติดเชื้อโควิด -19 ประจำวันที่ 20 เมษายนต้องตกใจครับเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตรวดเดียวถึง 4 คนในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อ ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญเพราะตัวเลขยังยืนอยู่ในระดับ 1,400 1,500 1,600 และ 1,700 คุณผู้ชมครับตัวเลขไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญวันนี้ 1,443 คนมีผู้เสียชีวิต 4 คนเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิต 3 คนหมายความว่า 2 วันเนี่ยมีคนเสียชีวิตถึง 7 คนด้วยกัน ประกอบกับข่าวสารที่เราได้รับการยืนยันในช่วงวัน 2 วันมานี้ ว่าเชื้อโควิด -19 รอบนี้เนี่ยนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไป ทั้งรุนแรงมากขึ้นแล้วก็กระจายตัวมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือเชื้อมันไม่เหมือนเดิมมีวิวัฒนาการ และจะต้องมีคนนอนในห้อง ICU เพิ่มมากขึ้น คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าตัวเลขที่ซ่อนอยู่ที่หมอทวีสินพูดในวันนี้แต่ คนอาจจะฟังผ่านไป หรือไม่ได้ถูกจับมาเป็นประเด็นข่าว มีผู้ป่วยทั้งหมด 16,000 คน โดยที่มีผู้ป่วยอาการหนักนะครับ223 คน ฟังไม่ผิดนะฮะ ใน 223 คนต้องใส่ เครื่องช่วยหายใจเนี่ย55 คน พูดง่ายๆก็คือคนจำนวน55 คนมีโอกาสเสียชีวิตนะครับ วันนี้ก็มีข่าวไม่สู้ดีของนครชวนชื่น ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องเข้าไปอยู่ในห้อง ICU ตั้งแต่วันที่ 17 มาแล้วนะครับ และปัจจุบันก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจด้วย เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ มันไม่ใช่โควิดตัวเดิม มันมีพัฒนาการขึ้น ข่าวแรกของเราในวันนี้คุณผู้ชมครับมาดูหัวข้อกันก่อนแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจข่าวมากขึ้น ยังหนุ่มถึงสูงอายุดับ4รายรวดอย่าประมาทโควิด ตัวเลขภาพรวมก็อย่างที่ผมบอกกับคุณผู้ชมนั่นแหละครับแต่หัวข้อข่าวนี้เรากำลังจะบอกผู้เสียชีวิต รายที่105 106 107และก็108ของประเทศไทยจำนวน4คน คุณผู้ชมครับ รายสุดท้ายก็คือ108เนี่ย อายุเท่าไหร่รู้ไหมฮะ30 ปี อายุ 30 ปี หมายความว่าเป็นคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2534 ปีนี้ 64 พ่อหนุ่มคนนี้พ.ศ.เกิดของเขาคือ 2534 เองนะครับ ยังหนุ่มยังแน่น ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อครับ มีอาการเมื่อวันที่ 4 เมษายน พบเชื้อวันที่ 9 เมษายน ปอดอักเสบรุนแรง หลังจากนั้นอาการแย่ลงแล้วก็มาเสียชีวิตเมื่อวานนี้ 19 นับจากวันที่ 4 เมษายนจนถึง 19 เมษายนก็ 2 อาทิตย์เท่านั้น เด็กหนุ่ม อายุ 30 ปีเกิดปีพ.ศ. 2534 ไปเที่ยวสถานบันเทิงติดโควิดมีอาการวันที่ 4 พบเชื้อวันที่ 9 แล้วตายวันที่ 19 ใช่อยู่ครับเขาเป็นคนอ้วน คุณผู้ชมครับคนอ้วนในประเทศไทยยุคสมัยนี้เยอะ เยอะครับ ด้วยอาหารการกินต่างๆเรื่องของเวลาการทำงานการออกกำลังกายต่างๆนี่คือเด็กหนุ่มนี่คือเด็กหนุ่ม ส่วนอีก3คนเป็นผู้สูงอายุ รายหนึ่งเป็นชายไทยอายุ 78 ปีมีเบาหวานความดันโลหิตสูง มีอาการวันที่ 11 พบเชื้อ 15 เสียชีวิต 19 อาทิตย์เดียวครับ อาทิตย์เดียวเสียชีวิตครับอาทิตย์เดียวเสียชีวิต อีกรายหนึ่งเป็นผู้หญิงอินเดียวัย 86 เป็นผู้ป่วยติดเตียงมีโรคไทรอยด์พบเชื้อ 18 เสียชีวิตวันเดียวนั้นเลยนะครับ พบเชื้อ 18 แล้วก็เสียชีวิตวันที่ 18 ภายในวันเดียว อีกรายหนึ่งก็เป็นชายไทยอายุ 78 ปี มีอาชีพค้าขายเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงตรวจเจอเชื้อวันที่ 11 พบเชื้อ 15 แล้วก็เสียชีวิต 19 คุณผู้ชมดูเลยครับ 4 คนนี้ ไม่เกิน 2 อาทิตย์เสียชีวิตไม่เกิน 2 อาทิตย์นะครับบางคนเนี่ยอาทิตย์เดียวบางคนวันนั้นเลยนะครับ รู้ว่าติดเชื้อ แล้วก็เสียชีวิตเพราะมันไม่ทุกคนหรอกครับ เมื่อติดเชื้อโควิดแล้วจะรู้ว่าตัวเองเป็น เพราะบางคนก็ไปคิดว่าตัวเองเนี่ยคันคอเฉยๆ ก็ไปคิดว่าไอ้ขั้นเนื้อขั้นตัวธรรมดา มีน้ำมูกมีไข้นิดหน่อยก็นึกว่าเป็นหวัดหรือว่าภูมิแพ้อากาศ เห็นหรือยังยังหนุ่มถึงสูงอายุ ปัจจุบันเรามีผู้ป่วย 16,000 นะครับลองติดเชื้อวันละพันกว่าคนสิ้นเดือนก็ล่อไป 30,000 แล้วนะครับ ถึงวันนั้นบุคลากรทางการแพทย์คุณหมออุปกรณ์ตรงเตียงต่างๆจะพอหรือเปล่า ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้ต้องมองมันเลวร้ายที่สุด มิติของโควิดมัน ไม่ได้มีแต่โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นพาหะ พาไปติดเชื้อ มันทำลายเศรษฐกิจการค้าการขายการใช้ชีวิตของผู้คนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังที่เอามานำเสนอก็เพราะต้องการต้องบอกว่าระมัดระวังอ่ะ คุณผู้ชมครับ ถามว่าทำไมป่วยเร็วโทษนะครับตายเร็วแบบนี้ คุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวกันมาได้สัก 2-3 วันแล้วล่ะ ที่มีคุณหมอหลายท่านออกมายืนยันโดยการ เปิดฟิล์มเอ็กซเรย์ของปอดหรือถ้ามีภาพเนี่ยขึ้นมาได้นะ เปิดฟิล์มเอ็กซเรย์ของปอดก็ดีหรือว่าภาพของผิวหนัง ของร่างกายก็ดีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดคุณผู้ชมครับ เชื้อโรคมีอายุประมาณเกือบ2 ปีนะฮะมันกลายพันธุ์ กระจายง่ายรุนแรงขึ้นอาการใหม่โควิด ICU จะเพิ่มขึ้น หลายคนที่ดูข่าวผมชอบบอกว่ายุคลนำเสนอข่าวโอเวอร์ อายุคนชี้นำ จะชี้นำอะไรล่ะครับก็หมอเท่านั้นแหละครับที่เอามาพูดเนี่ยผมก็เอามาเตือนทีมงานขอภาพขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดภาพต่อไปฮะภาพถัดไปคุณผู้ชมดูภาพนี้ นี่คือปอดคนฟิล์มเอ็กซเรย์นี่คือปอดคน คุณหมอหลายท่านออกมายืนยันแล้วนะครับว่า ปอดของคนหนุ่มสาวที่ว่าแน่ๆเนี่ยนะ รอบนี้อักเสบกันง่ายขึ้น แล้วเชื้อเนี่ย มันขยายหรือว่ามันลุกลามเข้าไปในปอดเนี่ย มากขึ้น ต่อให้คุณเป็นคนหนุ่มสาวนะ หมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า อาการใหม่ของผู้ป่วยจะมีลักษณะตาแดงเป็นผื่นเนี่ยดูผื่นนะครับน้ำมูกหรือว่ามีไข้จะมีความผันแปรในแต่ละคนยกตัวอย่างในผู้ป่วยหนึ่งรายที่เราพบ ในวันแรกๆมีอาการตาแดงมีขี้ตามากแต่ไม่มีไข้ ในบางรายอาการก็อาจจะมาพร้อมกันได้ พร้อมกับยืนยันว่ารอบนี้เนี่ยเชื้อดุมากกว่าเดิม จากเคส200กว่ารายของระลอกนี้ที่โรงพยาบาล ทีมงานผมขอ2ภาพก็พอนะขอภาพปอดกับภาพผื่นก็พอ ปกติโดยทั่วไปถ้าเป็นเชื้อระลอกแรก7วันไปแล้วเชื้อจะน้อยลง แม้ว่าตรวจ PCR บวกแต่จะเพาะเชื้อไม่ขึ้นละแต่เชื้อระลอกนี้10วันแล้วยังเพาะเชื้อขึ้นอยู่ แสดงว่าเชื้อมันอยู่ในร่างกายนานขึ้น ข้อ2เนี่ยรอบก่อนๆไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นที่สุขภาพแข็งแรงเกิดอาการปอดอักเสบ แต่รอบนี้พบมากขึ้นกว่าเดิม และข้อ3หลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วประมาณ1สัปดาห์คนที่มีความเสี่ยงเกิดอาการรุนแรงจะเริ่มมีอาการให้เห็นแต่รอบนี้เร็วกว่าเดิม ไม่ถึงสัปดาห์ก็เริ่มมีอาการมากขึ้น การอักเสบเกิดขึ้นเร็วการให้ยาต้านไวรัส กับยาสเตียรอยด์ต้องพร้อมการวินิจฉัยปอดอักเสบต้องทำได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่4ปริมาณเชื้อในโพรงจมูกและเสมหะ ก็มีมากขึ้นกว่าเดิมมันก็กระจายได้ง่ายขึ้น ข้อ5สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเราจะเห็นเคสหนักใน ICU มากขึ้น จากที่เห็นก็น่าจะสอดคล้องกับข้อมูลในประเทศอังกฤษ ที่สายพันธุ์ B117 ระบาดพบว่าควรมีวิธีเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตได้แก่การป้องกันการแพร่เชื้อในชุมชนด้วยมาตรการต่างๆรวมถึงการกระจายวัคซีน เป็นสิ่งสำคัญในการลดความรุนแรงของโรค คุณผู้ชมครับ เราจะยังมองว่ามันเป็นเชื้อไวรัสธรรมดา หรือว่าเป็นโรคไข้หวัดธรรมดาอยู่อย่างนั้นหรือ นะ กระจายง่ายและที่สำคัญรุนแรงขึ้นเชื้ออยู่ได้นานขึ้นอีก เห็นไหมฮะ แล้วที่คุณหมอบอกว่าผู้ป่วยในห้อง ICU จะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับ จำตัวเลขที่ผมพูดเมื่อสักครู่ได้ไหมฮะที่หมอทวีสินแถลงเองผู้ป่วยอาการหนัก223คน ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ย55คนใน 16,000 แน่นอนครับมันอาจจะมีคนที่แข็งแรงไม่เป็นอะไร แต่มันอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนกันทุกคนไง นะครับ ตั้งรับมีสติ ตื่นตระหนก ได้แต่อย่าเกินไป มันต้องตื่นครับ จะชิวๆไม่ได้หรอกครับ นะ คนกลัวอยู่แล้วเราอยู่บนโลกความเป็นจริงจะไม่บอกว่าคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคนกลัวอยู่แล้วเห็นคนตายวันละ 3-4 คนแบบนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมีสติและป้องกันตัวเองนะฮะคุณผู้ชมครับป้องกันตัวเองและคนที่เรารัก คนที่อยู่รอบข้างเรานะ ผมเอามาย้ำเพื่อมีเจตนาเดียวนะฮะ ให้ทุกคนตระหนัก ปิดท้ายรายการในวันนี้พอดีมีข่าวจากที่ประชุมครม.นะครับว่าเพิ่มเราชนะอีก 2.4 ล้านคนครม.อนุมัติแล้วรับเงิน 7,000 บาทนะครับคือมันก็มีสื่อหลายสำนักที่นำเสนอข่าวนี้ออกไป แล้วมันก็มีแต่หัวข้อข่าวแบบนี้ หรืออาจจะมีการเขียนข่าว แต่ประชาชนจะไม่เข้าใจ เรื่องเยียวยาไว้ใจยุคลนะผมสามารถอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉากอยู่แล้ว คือพอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยคนก็เข้าใจว่าเอ๊ะครม.เพิ่มให้อีก2 ล้าน 4เฮ้ยจะสมัครกันวันไหนเนี่ย2 ล้าน 4 แสนคนประมาณนั้นถูกไหมครับ เฮ้ยเราจะสมัครกันเราใครจะได้เพิ่มอะไรยังไง2 ล้าน 4ไม่ใช่หรอกครับ2 ล้าน 4ก็คืออยู่ในกลุ่มที่ไปสมัครแล้วนั่นแหละ ผมอ่านข่าวให้ฟังก่อนคือวันนี้ในที่ประชุมครม.เนี่ยเห็นชอบ รายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญของโครงการเราชนะ เพื่อให้ผู้มีคุณสมบัติที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของโครงการสามารถได้รับความช่วยเหลือตามโครงการและสามารถจ่ายวงเงินที่ได้รับภายในระยะเวลาที่เหมาะสมตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับ นั่นก็คือ ขยายกลุ่มเป้าหมายและกรอบวงเงินจากเดิมเนี่ยครม.เมื่อหลายเดือนก่อนอนุมัติไป 31.1 ล้านคนงบประมาณไม่เกิน 210,200 ล้านบาทโอเคนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนที่ครม.อนุมัติเนี่ย คนมาสมัครเกิน คุณผู้ชมครับ หมายถึงว่าคนที่สมัครไปแล้วนะคนที่มาสมัครเกินแล้วก็ผ่านด้วยนะ แล้วก็ผ่านด้วย มีทั้งสิ้นเนี่ย33 ล้าน 5 แสนคน เพราะฉะนั้น จากเดิมอนุมัติให้ 31.1 แต่คนมาสมัคร 33.5 มันก็เลยเกินไป2 ล้าน 4เกินไป2 ล้าน 4เพราะฉะนั้นกระทรวงการคลัง จึงต้องกลับมาขอครม.ให้อนุมัติเพิ่ม เพราะครม.จะเป็นผู้อนุมัติว่าจะให้คุณเบิกเงินไปหรือเปล่า ปรากฏว่าครม.เห็นว่าก็พี่น้องประชาชนมาสมัครกันหมดแล้ว เดี๋ยวไปตัดสิทธิ์เขาทีหลังเขาจะเสียใจ ก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ก็เลยต้องอนุมัติ จากเดิมใช้งบ 210,200 ล้านบาทเพิ่มขึ้นมาอีก2 ล้าน 4ก็คือ 213,242 ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ1ก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณนี่เองคุณผู้ชมครับ ประมาณ 3,000 ล้านนี่เห็นไหมฮะ เพิ่มขึ้นอีกมาประมาณ 3,000 ล้านจาก 210,000 มาเป็น 213,000 เพิ่มขึ้นอีก 3,042 ล้าน ในขณะเดียวกันก็ขยายระยะเวลาการใช้เงินเนี่ยสำหรับคนได้รับสิทธิ์ จากเดิมหมดเขตวันที่ 31 พฤษภาคม ก็จะได้ไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน นึกออกไหมฮะ คือคนที่มีเงินเราชนะ 7,000 เนี่ย ท่านจะใช้วันละกี่บาทก็ได้มันไม่เหมือนคนละครึ่ง ภายใต้กรอบวงเงิน 7,000 ที่เขาให้เนี่ย แต่ของเดิมเนี่ยคุณต้องใช้ไม่เกินวันที่ 31 พค.ของใหม่เขาขยายให้ไปจนถึงวันที่ 30 มิยอ ส่วนเดือนพฤษภาคมจากเดิมจะมีโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 ทัวร์เที่ยวไทยเฟสแรก ไม่รู้ว่ามันจะผิดแผนหรือเปล่าเพราะว่าเกิดการระบาดของโควิดระลอกที่ 3ไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชนจะมีกระจิตกระใจไปเที่ยวอยู่หรือเปล่าเพราะหลายจังหวัดก็สั่งให้คนที่มาจากพื้นที่สีแดงต้องกักตัวเป็นระยะเวลา14วัน ส่วนคนละครึ่งเฟส 3ก็ยังไม่มานะครับเบื้องต้นคาดว่าจะมาเนี่ยหลังจากเราชนะเสร็จคุณผู้ชมเข้าใจแผนเดิมไหม ถ้าเราชนะเสร็จเดือนพฤษภา31ตอนแรกคิดว่าเอ้ยคนละครึ่งน่าจะมาต่อตรง31พค แต่ตอนนี้เราชนะมันขยับไปเป็น30มิยอคนละครึ่งเฟส3อาจจะขยับตามไปหรือเปล่าเพราะว่าคนละครึ่งกับเราชนะมันเป็นโครงการคล้ายกัน เข้าใจไหมฮะก็ไปซื้อ เพียงแต่คนละครึ่งเนี่ยออกกันคนละครึ่งแต่ว่าเราชนะรัฐบาลออกให้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นข่าวที่บอกว่าเพิ่มเราชนะอีก2.4 ล้านเนี่ยเป็นเรื่องทางเทคนิค เป็นเรื่องทางเทคนิคคนมันเกินไปตั้งแต่ ตั้งนานแล้วเอางี้ดีกว่าคนมันเกินไปตั้งนานแล้วถ้าคุณผู้ชมติดตามผมเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ยินผมพูดอยู่บ่อยๆว่าครม.อนุมัติ 31.1 ล้านคน แต่นี่โหนี่เกินแล้วนะเป็น32แล้ว33แล้ว32แล้ว33แล้ว ซึ่งไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยเขาต้องกลับไปขอครม.ให้ครม.อนุมัติเงินลงมาอีก มันเป็นเรื่องของกฎหมายมันเป็นเรื่องของเทคนิคเพราะฉะนั้นไม่มีสมัครเพิ่มนะฮะ คือคนจะเข้าใจว่าเอ้ยอีก2.4 ล้านจะสมัครเพิ่มเหรอจะยังไงเนี่ยไม่ใช่ สมัครผ่านกันหมดแล้ว นะครับ นะฮะเอาให้ชัดนะครับ โอเค number one ชัดเจนนะคุณผู้ชมครับ คนเก่าใช่ไหมใช่ครับใช่คือคนมันสมัครเกินไปแล้วคุณผู้ชม ตอนแรกเขาเปิด 31.1 ล้านคน พอถึงเวลาคนสมัครเกิน คุณผู้ชมก็เข้าใจนี่ครับถ้าคนสมัครเกินแล้วกระทรวงการคลังบอกว่าไม่ให้สมัครแล้วเกินแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังก็โดนด่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเงียบไว้ ปล่อยให้เกินไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาขอครม.เพิ่มเงินเข้าไปซึ่งก็คือทำในวันนี้นะครับ ชัดเจนนะฮะโอเคนะไม่ต้องไปสมัครใหม่นะครับ หลายคนจะรอวันสมัครวันไหนเพิ่มเติมไม่มีนะ หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com แล้วมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะหรือถ้าชอบดูทีวี 6 โมงเช้าที่ช่องเนชั่น 22 เจอผมได้ทุกจันทร์ถึงศุกร์สวัสดีครับ